สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ประจำเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลทั้ง สิบสอง ตำบล มีการจัดการเรียนการสอน เป็นประจำทุกสัปดาห์ โดยเน้นหนักการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นหลัก มีการพบกลุ่ม เพื่อนำสิ่งที่ได้ไปศึกษาค้นคว้ามานำเสนออภิปรายและสรุปร่วมกันในลักษณะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จัดโครงการติวเข้ม เอ็น เน็ต เพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ และวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์ คิดไตร่ตรอง และมีวิสัยทัศน์ มีทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรในกลุ่มสาระ เพื่อพัฒนาการเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบที่ต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้สูงขึ้น ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลทั้ง สิบสอง ตำบล จัดโครงการติมเข้มเติมเต็มความรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์และวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์ คิดไตร่ตรอง และมีวิสัยทัศน์ มีทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรในกลุ่มสาระวิชาบังคับเพื่อพัฒนาการเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้สอดคล้องกับจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ ที่ต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสู่การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองบึงกาฬ จึงได้จัดทำโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาขึ้น ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.เมืองบึงกาฬร่วมกับกศน.อำเภอบุงคล้า จัดโครงการอบรมลูกเสือวิสามัญช่อสะอาดนอกโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ลูกเสือวิสามัญได้เป็นพลังทางสังคมในการรณรงค์ให้ความรู้ในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต และการป้องกันการทุจริต สอง เพื่อการพัฒนาและเสริมสร้างจิตสำนึกการเป็นพลเมืองดีให้กับพลเมืองของชาติ สาม เพื่อการเผยแพร่ปัญหาการทุจริตให้กับพลเมืองของชาติให้มีความตระหนัก และได้ร่วมกันป้องกันแก้ไขการทุจริต ณ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว อำเภอบุงคล้า จังหวัดบึงกาฬ
งานการศึกษาต่อเนื่อง ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จัดโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตรช่างปูกระเบื้อง จำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลหอคำ จัดชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมืองจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลนาสวรรค์ จัดชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างตัดเย็บเสื้อผ้า จำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลบึงกาฬ จัดชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมืองจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลโนนสมบูรณ์ จัดชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมืองจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลคำนาดี จัดชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมืองจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลชัยพร จัดชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากหวายจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลวิสิต จัดชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรตะกร้าหวายเทียมพลาสติก จำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลไคศรี จัดชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมืองจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลหนองเลิง จัดชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำไม้กวาด จำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลโนนสมบูรณ์ จัดอาชีพระยะสั้นหลักสูตรการแปรรูปปลา จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลโป่งเปื่อย จัดอาชีพระยะสั้นหลักสูตรข้าวแตนธัญพืช จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลหนองเลิง จัดอาชีพระยะสั้นหลักสูตรการทำขนมไทย จำนวน สามสิบ ชั่วโมง งานการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการ สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ร่วมพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และบุคลากรสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ บุคลากรกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นายมงคล พลาลี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ พร้อมบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬ ร่วมรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยดอกไม้ ตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ผ่านช่องทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬ และครูผู้สอนคนพิการ ออกหมุนเวียนสื่อตามโครงการนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ณ ศาลาอเนกประสงค์ หน้าโรงพยาบาลบึงกาฬ สถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬ และที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬ เพื่อออกให้บริการสื่อทรัพยากรสารสนเทศให้กับประชาชน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และมีนิสัยรักการอ่าน เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬ โดยบรรณารักษ์ และคณะครู กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดต้องชม ริมโขงบึงกาฬ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ และนายมงคล พลาลี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ พร้อมคณะบุคลากรกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ร่วมพิธีเทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ โครงการหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนหนองเข็งวิทยาคม โดยร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านวาดภาพระบายสี สื่อป๊อปอัพ วันมาฆบูชา กิจกรรมสายคล้องหน้ากากอนามัย กำไลแขน พวงกุญแจ ดี ไอ วาย งานอื่นๆกิจกรรมพิเศษ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายมงคล พลาลี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ และนางรัศมีอืดผา ได้รับมอบหมายจากท่าน ผู้อำนวยการ กศน.จังหวัดบึงกาฬ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมจัดงาน วันรวมน้ำใจให้เหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ นายมงคล พลาลี และนางรัศมีอืดผา นายพดุงเดช แก้วเกต เข้าร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูผลผลิต ณ กรมส่งเสริมการเกษตร เครือข่ายตำบลโนนสมบูรณ์ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ขอจบการนำเสนอ ขอขอบคุณครับ